สบายดีสบายดีทุกคนเมืรอน,นี้ฝนจีพามากพามาเบิงตลาดกลางคืนของละครปากเซ่ละครปากเซ่แขงจะประษาคเัาถือว่าพีตลาดมีตลาดกลางคืนเด้อทุกคนมาเที่ยวมาส้มไล่บอนต่างยูนิกาซสียูบอนที่รถยิปประสงค์นะเนาะอยวฝนจีพาไปเบิงเนาะว่ามันจะอยู่หมองไรเป็นสถานที่หมองไรของออของปากเซ่เฮ้ากสิจ้าเชิญชว,วนทุกคนมา เที่ยวหลินเนาะมากินมาอยากมาซื้อของเที่ยวใส่ต่างต่างเนาะมีราย,ยาอย่างเนาะทุกคนจะพาไปบึงเด้ทุกคนที่ว่าสนใจอยากมาคายเครื่องเนาะถือว่าตอนนี้ทุกคนยังเปิดใคขายซีบริเก็บเงินเดอ้อทุกคนเดอ้อแต่ว่าต้องเสียค่าไฟเสียค่าไฟนี่เป็นคนละเต็นละ1ิปพันกีบเท่านั้นเนื่องจากว่าเราต้องในเสียค่าไฟต่างๆาเนาะ,ะจะมีบอลวางรายเดอ้อทุกคนเดอ้อถือว่าไม่ มีขบุญนเนาะมีขบ,บุญแตกะานมภาษาไทยเคิรนขนมจีนโอ้นี่ทุกคนไปตะแซ่บเลยมีถือว่ามาขายอยู่ตลาดกลางคืนเนาะ,ะของนครปากเซ่ฮาคนทนี่ว่าอยากมาเที่ยวมะลินถือว่ามาอะไรเนาะที่มาขายอนวางกับมีเลยทุกคนอนบางยังร้เลยใครที่ว่าอยากข้ายเสือผ่า ขายเสือผ่าหรือว่าขายของกินของอยากของใส่ต่างๆก็ถือว่ามาขายหลายเชิญชวนนะทุกคนเนาะเชิญชวนให้ทุกคนที่ว่าอย่าที่ว่ายังบ่ทันได้เห็นตลาดกลางคืนผ้าพอผ้าแมผ้าดูผ้าเต่ามาเที่ยวลายเพราะว่าบอลนี่เป็นบอลที่ว่าอ่าจะเป็นจุดซุ้มที่ว่าอันอันที่หนึ่งก็คือบอลที่ว่าบอลรถเมฆขึ้นอ่าบอลขึ้นรถเมฆวาสิซ่าเป็นคิวรถรถเมฆระวังอ่าปักเซียังจันทร์แล้วก็เป็นบอลที่ว่า ามาจากแขวงอืน่นคนมาจากแขวงอืน่นบ้านไก่บ้านไก่มาขึ้นรถไปอันโน,โน,นั้นเนาะไปเมือเม่อนครวงเวียงจันเอ้ามาเจอรองนาพัดทั่วอยู่นี่มิ้ะนี่ดีน้องเพื่อแจกเอจุดที่เราเบาที่เติมสบายดีได้คุณบ้าโอ้าวน้องน้าพัด <c ười> <c ười> ทั่วมาอย่างนี้ อ่เชิญชวนทุกคนที่วัยใครที่ยังบวท่านได้เคยเห็นตลาดกลางคืนของตะคอนปากเซ่เฮาคือว่ามาเทีย่ยวมาโซมไรที่เขากินหลักหลายอย่างเลยบพรว่าจะสเออิเป็นหมอฮอตเป็นตุ๊กเตี้ยวทุกอย่างมีครบหมดเลยเนาะไปเบิ่งกันว่าเฮามื้อนี้เฮาสิกินอีหยังแน่แล้วก็ไปเบิงเบ่งก่อนมีหยังน่ากินแน่เนาะนะไปนองนาไปเบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะโดยตอนนี้ก็เป็นเวลา8:30นท่านผู้ชมเห็นบ่รถเมย์พวกออกน้องนารถเมย์พวกออกรถเมย์พวกออก เพราะว่ารถเมย์เวียงจันทร์เพิ่นจะออกเดินทางตอนกลางคืนแบบจะชี้ทางรถส้มเวลา8โมง3 0นาทีเนาะเดี๋ยวเจะชีอยู่รถทุกคนรถเมย์พ่วงออกจา์สถานีเดินไปเนาะไอ้คนว่าคิวรถปาร์คเชไปสู่คอนวิรเวียงจันทร์กำลังเดินทางออกไปตอนนี้กำลัง8โมงครึ่งออกไปอ่าประมาณส่วนนี้คือว่าเส้นทางมันบ่ค่อยดีประมาณอยู่เฉียง ตัวน uh, ี้ต <spe> ้องอ้าได้หรือเปล่าตัวนี้มีน้ำแกงยังแกงกะหรี่วะนี่โบน้ำแกงกระปุนเด้ทุกคนแกงกระปุลแกงกระปุลมีตัวมีแกงน้ำแกงมีอีกทระปุนกระปุนกระปุนอ่าพันภาษาไทยกันขนมจีนโอ้แล้วว่าเป็นบ้านเฮาเป็นคนลาวเฮากับชื่อว่าเออกระปุนกระซิชาเออต้อาคล้ายเบิร์ตัวนี้มาเปิดดีตอนที่ซีโมซีมูชื่อว่าคล้ายดีเลย ทูก่าคายดีน้ะเบิ้ลอะไ้น um ี่น้าเบิ้ลอนี่ี่งเยพักพักแย่งเยอีแม่บอคาอยู่นี่เธม่เจมือไป็ช่องถิดอยู่เนี่ยกใน่องถิดหรออโอ้เพื่อเปิดด้ซ่องถิดแล้วเนาะแม่เปิดดนซ้องดยดีวะแม่กัพ่อด้ขายอยู่เพื่อนเอิตลาดยังนเพิตลาดมือเอ้ยเอนตลาดมือเนาะเพิดนสบางเปิดไหมโดยเพื่นเปิดทุกวันบ่แม่แม่แมแม่เปิดทุกวันโอ้อ่ะสวนสวนถูกทานเนอ ตลาดเมิดปากเซ่เฮาแยมคองเนาะแม่เนาะทางคิวรถจิตประสงค์โดยข้าวปุ้นเสีบแม่ยังดิแม่เพ็ดแม่เพ็ดโดยแม่เพ็ดอ่าหนุน่นได้ท่านผู้ชมเพิ่นจะขายกับลูกสาวสองคนเนาะแม่เนาะแม่แมมีกะทิน้าดีโอ้มีกะทิน้ำเด็ดถั่นผสมอ่าคิวรถนี่ก็จะมีอ่าตอนสวงเว้นก็จะมี ไปสวรรค์นเนะนะนี่ยเนาะแม่เนาะโดยต๊ะโดยสวรรค์เวียงจันตอนกลางคืนก็จะเป็นเวียงจันทรรมโสมเวลาแปดโมงครึ่งไปสวรรค์นาเขตกามีแต่เสาหอดแหลงด้วยโดย,โดยอ่ะทักทายกล่องเนาะโดยเอฟซีมงโงมอ่ะตนีเอาตัวนีน้ำค้าคกจเขาขายอยู่ใช่หม โอ้มีบัวขาไก่ฮะยังมีหลายอย่างด้ที่บทันนี่เนาะอือแต่ว่าไพที่ว่ายาคลายก็ถือว่ามาขายไหนเนาะแม่สำหรับเดือนหนีเป็นให้ขายปีเดือนนึงลองเบิ่งเนาะบาสุกุนบราเสียในมันสิเสียเดือนเท่าไรเนี่ยตามที่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ว่าจังได้ไม่ได้มาให่เข้าทดลองขายก่อนเดือนนึงขายปีดูนี่เฮาต้องมีเดือนนี้เพิ่นจังสิว่าเพิ่นจังสิเก็บเงินนําเฮาโอ้แต่ว่ามีประมาณน่ะ สาวกตินเนะาะคือเข้าจองไปแล้วเขากับ่พื่อนมาขายขอะไรแต่ว่า,าตอนนี้วางประมาณสามติน้นนะู้ชมท่านใดอยากมาทดลองขายกะมาได้เด้อขา,ายดีตอนนี้ขายดีมาลูกค้าเข้ามาหากจนรถจนรถเมย์ยังเขาจะมาซิ้อขายเจ้าขายจะโคตร Oh. โขายซองเอยน้องซื้ oh, eh <S s อยังเด้ซื้อตุ๊กตาอสาวตุ๊กตามาอุดหนุนพันได้ท่านผู้ชมอาหารตามสั่งแล้วก็เครื่องดื่มเนาะครบสุดเด้อเพิ่นผายมีอาหารนำถือว่าแจ๋วเด้ออมีขวมีเด้อเฟรนฟรายน้ำอันนึงใส่เฟรนฟรายได้ไหมใส่้ขอพัดเจอแปลว่ามีหมอแนวนี้บ่เขาใส่เป็น ต้องไปแบบสบายเนาะแบบนี้เนาะตรงนางก็งุงอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดเขาพัดอยู่ใช่อ๋ออะแต่เจ้าต้องใส่กล้องบ่รอ่๋ให้เอามีดโอ้เป็นปูงดิเจ้าใช้อารต์เนาะสเปซี่ปาปิก้าบาร์บีคิวอ่ะตัวนี้ก็แหละ เปิดเดือดใหม่เนาะเ็นปะโบเป็นยังเราดื่มชงให้คนถอดเราเมื่อลุกจะห้ยแต่พ่อแ้าแว่าป้าแว่าคีรถเบิ้งต้อซื้อเด้เนี่ยมาลองเบิ้งว่ามี้ยังแดบหูว่าเพิ่นมีเอ่ปิดห่านยู่นีฮะนะ ก็เลยว่าเป็นเห็ดยังเนาะมาเลยมาแวเบิงเอาอันเดียวพ่อพี่ไปกินไม่กันทร์หรือเช้าวเดี๋ยวเอาใส่เห็นก็ันแล้วเอียงนี่เพื่อนจะเอาจักอันเลยเนี่ยจักจอกเดียวอันนี้ซีโตะฮะซีโตะซอส เอาจิตตดตโตเอาจิตติตโตพว่อพันเอาเต็นอยู่น้ำไผ่เนี่แล้วมีน้ำบัตบอสิชวนคนมาขายเครื่องไห้ถามเห็นในบาตแลงบนตัวนี้เขาเขาเขาเศร้าหรือเปล่าเนี่ยเขามาขาย ขอจองไว้แเพราะว่าพ่กพันมาขายอะไรลังนาถือว่าไปบอกไปบอกห้องไปบอกคนหูจักเนาะไปบอกคนหูจักคนที่ว่าเขาเจ้าบ่มีได้ไหลหรือว่าเขาเจ้าบ่มีเบียร์เหตุงานทำมาขายดีกว่าสิไปเศร้าเนาะแม่ดีกว่าสิไปเศร้าตอนนี้เปลนไมีร้านดีมาเลยทุกคนเด้อมาขายหมากใหม่ก็ได้มาขายยังก็ะไรหรือว่าไปหาบอัยแอลหรือว่าไปหาเอะไรยังของหานฝนมาขายเนาะ อาหารน้ำฟุ้มีครบเลยเลยเอามาขายอะไรเลยราคาแบบเป็นกันเองเลยเอายังมาขายก็ได้เอาลอ่เอาสินมาเอาเพะมาวางเนาะได้ค่ะนาะด้วยมาเลยทุกคนเด้อใส่หมี่อุปเบอร์แล้วเเราโดยเอาข้อไหนอ่ะใส่ข้อไหนบ้างนึงสำหรับขาไฟแเมนชิพันกีบต่อวันเนาะตอนนี hint, like ้แมนเทนหอยคล้ายฟรีหนึ่งเดือนท่านผู้ชม อเออกายาคอนสิร okay, ouais, uh, hmm. mm ์ตไยเอ็มเอเอาสิเซฟอ่ะไปที่ว่าสนใจไปที่ว่าสนใจอย่างมาขายกับติดต่อพวพันสาวบัวได้เบอร์โทรเพื่อนแต่กูช่วยเฮ้ยบูแม่์และจานงานบูชงเงือกนิ่โวเปิดต่อเลยขอบใจเด้อขอบใจได้หลาย นี่ยังบมท่านในหูไปแอ่ะถือว่าเขาขอใส่ซื้อที่นี่เนาะใส่ซื้อที่นี่หรือว่าเพจสองน้องนาพั่วเนาะเชิญส่วนทุกคนเด้อมาสื่อมาขายมาไอสั่งต่างๆวสิสาอยู่ในบริเวณนี้เนาะถือว่าหายสางเป็นแบบว่าจากที่มีชิมหานเดี๋ยวให้มีชิมอให้มีเศร้าหานร้งชิมหานชีชิมหานหาชิมหานจนเป็นแบบว่าเขาอินว่าเป็นตลาดกลางคืนจนเหตุให้บัวซาต่างสารยังขามากกับอยากให้มากแบบเสน่ห์ของคนเล่าหรือว่า กสิว่าจังได้เนาะให้ให้ให้ส่วนั่นแหละเพราะว่ามากกั่บริเียเงินแม่นบ่ะ่าคไฟค่ายังก่ริเสียสิบพันกีบเพราเสียคืนหนึ่งเท่าไฟเสียแต่ว่าสิบพันบพเค่าซาพเพมีแต่ว่าส่วนๆเด้อกินยังไรกูเนแต่ละมือขนาดพอเสียเนาะจะมาเลว้ยวคนละายท่านจะไม่เก่งเลี้ยจังไรเพราะว่า เพราะว่าตามที่เบิงกับยังบ่ท่านเพราะว่าตามที่เบิงคนขายกับยังบ่หลายปานไดเนาะเอ๋ยเนาะเกิดยังบ่ฮู้เนาะเลิศมากเลยอ๋อเลิศมาแล้วผู้ใดขายเบิดกระเมื่อผู้คล้ายเบิดกระนางโตแอ้วผพอได้ขายได้แต่ละมื่อนี่หมากไม่เป็นว่าหมากไม่เป็นแบบขนาดน่ะแบบคือเขาขายเป็นแพ็คอย่างไเงียงเงีเฮ้ยพระท่านเฮ้ยหมีเนาะมะขายเกซูซีมาขายนเนียนเนียนได้คล้ายได้คล้ายอ๋อวันนี้ก็ถือว่าเฮามาตอนสวงรถ เขาเจ้เมื่อเวียงเเนาะจอมหันเข้ามาอมสื่อเจ๊ตงจะมาโโรนี่คนสิมอู้หสื่อค่ายจะมทันจะมาตันก็คือโรดแลเอางูหนาเขาลองมาคำเจ๊แดงเนาะมาแต่คนแบบว่าสวงเขาถาขึ้นรถเมื่อเวียงเนาะอคซื้อของกินนเแนนแนนแนไม่ละจะดีวะยังไง วันนี้รีวิวใครบันนี่ตุ๋ยจันพี่น้องไปถ่ายที่จุตาอ้าวชื่อยังไงชื่อตาชื่อตาคุณนุ้นคนใดรรมือส้มคนจะคล้ายตำหมกทัวตำตำตีนตำทะเลยังไงเลยำมียำนะำมี้มมยำน้ำาม่ช่างเลยเอย ไคนี่เด้ไค่เซนนี่เด้โก็หนึ่งโซ่จบติดา็ได่ด<อ>ไดใช่นี้วุ้นหักเดือดตาได้ดูชว์วะัดมืดยดอ่ะขอบใจเลยเด้ออได้างอะเดิ่ดน้ำฝนเห็นยังอุ้ยน้องานายี่มสมม่ อ้คือมันใหญ่แน่นอนกปองบอกอีอย่างนี้ยังไงกรำปองใหญ่อีนี่นบ้านทำาุญชมเอิ่อญบางยังอําอยู่บ้านเ้าเอื่อญกระปอออนี่ทาางหน้ากาะค๋อนี่กปองกคะปกินวันหนงหน้าโอ้เด็กทั้งยางจะเป็นกแกป๋องแกดองแกลองสามีได้แน่ะอแกดองอย่างเดียวสมีเจวนะเบอรจลมันเป็นตาแสบได้ไหมเจลเออจะเห็ดเองบ่ โอ้เจียวปลาแดกตัวนี้ได้ตัวนี้ได้เจียวยังไงโอ้ใส่ปลาเก๋โอ้เจียวอันนี้ปลาแดกย้ำนี่ปลาแหลกย้ำโอ้จะคือเบาอันน่ะเวียงจันเหรอเป็นสาวเวียงจันเหรอโอ้สาวเวียงจันมากคือได้มาอยู่ปกสิมาค้าขายโอ้มาขายขายชื่อชโอ้ห่าองา่าเนาะ สาวเวียงจันท์มาขายอยู่ปากซีมาไหนจักมือเลยดิเปิดหน้าที่หมอเลยสองเทียดเนาะสองเทีดเพิ่นขายบุฟเฟ่ตักโบอันตลำบุษมเออบุฟเฟ่จักโบอันไดไหมเออเก๋น้ำฝนอยากลองตักบ่บุฟเฟ่สาวพันจะตักไหนทำไมจะกะเอาเมื่อเลยเดี่ยวต่เจ้าเอาเลยดิ จะอยากจะอยากตัวนี้จะกะเอาเลยเนาะจะเป็นจอกจอกซํานี้บ่เอื้อยหมายความว่าจอกซํานี้ตัได้เต็มแล้วะเอาเลยบ่แม่นจะอยากยังจกะตกคมหมายว่าน่ะเป็นมือใหม่แต่ว่าเอาเป็นมือใหม่แล้วบ่ก็ได้วมหมายว่าคันคันจะตกจักกยุดตักเนาะเอือยเนาะแม่นเอาาางมานํา โอ้จะมีต่างชาติมาเที่ยวเลยนะท่านผู้ชมฮัลโหลฮัลโหลนักเตะกลองเด้อยูทูบเบอร์ดูน้องนาพาทัวร์ดูโอเคโอเคเออขอบใจได้ร้ายเพห็นปะแต่งคิ้วนะท่านผู้ชมเนาะใช้ห่านน้ำฝนเลยใช้ห่านน้ำฝนเดี่บอโอ้ซื้อคือกันเลยเนาะ เวลาปรโมทหานน้ำฝนเอชื่อข้นใน่น้ำฝด้อตอนนี้เพิ่งกับเก็บเลยเนาะสงสัยคนจะมาร้ายตอนส่วงแบบขึ้นรถแมนมุกนาชูแลว่อนวงแ่ตอนนี้กกับอว่าแปดมุกแปดมุไปนองมุกคือว รถออกไปแล้วงนะ่ะพนก็นเลิะมดนะเนาะเลิะมดกะปิดอยู่กับสิประมาณอยู่สิบโมงนี่แหละนางพ่ว่าสองทางมือกับเพื่อมาที่กันเนาะวันนี้คือว่าเชิญชวนทุกคนที่ว่าผู้ดใดที่ว่านี่โบราณในเคยมาตลาดก็คือไหมาเด้อเพราะว่าคือว่าเป็นแบบว่า,าอีกกิจกรรมหนึงนะ่งเนาะที่ว่าสางไล่ลายให้แกะอ่าแป๊บหบนึ่งกินปูดออกหน่อยไดแล้วนะ อ่ะไหมอ้าวโจ๊ะโจ๊ะกับตัวไอ้่มันคือบทไหนอ่ะถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจบอกว่าแต่สิเป็นเศรษฐกิจขอบขั้วเป็นเศรษฐกิจที่ว่าหาไล่หลๆเนาะคนไอ้ที่ไม่มีเบียงเฮ็ดสามารถที่ว่ามาขามาขายไหลเพราะว่าเส้นทางนี้เพิ่นจะปิดเส้นทางส่วนประมาณสี่โมงหาประมาณอยู่สิบสิบสองโมงเพิ่นจะเปิดให้ถือว่า ถ่ายยุประเทศลาวก็สิคือหลวงพบำโอ้แม่แม่นคือหลวงพบางสิมีตลาดกลางคืนเนาะแต่ตอนนี้แบบว่าคนเขามาเบิ่งโอ้คนเขามาขายเครื่องมาอาจจะยังบ่ทันได้เพราะว่าเป็นอ่าเพิ่นว่าเป็นตลาดที่ว่าเขาเพิ่มเปิดใหม่กับบางได้สองอ่ามีแต่ว่าอยากให้ทุกคนชวนชวนมาเที่ยวมาส้มเด็กอะมาอยากกินยังกระเพาดูกรพาเต๋าผ้าพรผ้าแม่มาเที่ยวมาหลินเด้อไปไซม่าไซมาแวะมาหลินไหลเด้อทุกคนเด้อด้วยท่านนี้อย่างมาขายถึงกันยังมีเต็นบังยังมีเต็นบังร้ายเลยอยากมาหาลายไหลเป็นเศรษฐกิจครอบครั้ว บางคนอ่ะอ่าเขาเป็นพนักงานยามแรงมากวาขายหลายเพราะว่าเขาจะเปิดส w i n แลงกันเนาะในถนนเส้นนี้ม่นเขาจะปีดเส้นทางเลยได้น้องนาเดี๋ยวเอือยทำเพิ่นว่าเต็นหนึ่งเท่าไรเด่อเพิ่นเปิดแต่มวงเจ็ดโมงห้าเจ็ดโมงเอ้อเจ็งหาเดี๋ยวก็จะเลงเพิ่นเปิดเดิมเปิดแต่มเจ็ดโมงหาเจ็ดโมงเดี๋ยวเอือยเจ็ดโมงหาเจ้าป้าเจ็ดโมงอันเอ๋อยเศร้าเต็นเท่าไรเด้อ เปขายปี่กดลองกอ้าวช่วว่าทุกคนโชคดีร้ายด้วยดล่อกนที่สองหัวจะให้เต้เงินโอ้เป็นทดลองให้เดือนหนึ่งกรพาขายไห้เดือนดขายดีมั้นะอ้าวฮามาตีเฮามาทดลอง้าขายไรบ่ไรวนี่ฮามมาขายเนาะมาขายหน้หนี่นนี่นเฮ็ดูสอกเขาบอมีคนขายซูสิด้วบ่ามีเลยอมาขายซูิขายอไเนี่ยนายสูสินอมาขายเน้อดูอาหารจีนกัได้ขายไดนจ เปิดมเปิดแต่จังโม่โม่ค่ะที่โบกี่โถือว่าทุกคนถือว่าสูงดีได้ไลท์ถือว่ายังโบท่านมีคาเซาว่าเชิญชวนทุกคนที่ว่ายังผู้ได้ที่ยังบบมีเใหญ่เห็นงานทำมาขามาขายมาสื่อนัสื่อหนีมาขายไหลเรือยเด้อยบนหนี้เด้อทุกคนเด้อแมนบอแมนแมนอุ้ยน้ำฝนกับชิมาคือกันเด้อบ้านี้มาขายมาเอาสินมาขายเนาะจะขายสินได้บ้างอ้ยได้ไอ้เนี่ยเบื่อนีไ้เพื่อนใครใกลเสียผ้าใกล้สินมา กเงยนเพื่อนก็จะขายผาทุงเล่าแม่ชูงผาทุงเล้าขายนวลขายหนี่ขายแต่ทุกอย่างเนาะขายสุดจีด้าก็เลแหละมาขายสียังยังวางจะเต็มเอือยตอนนี้วางรายอยู่เนาะวางดิเต็มปม๊อวันนี้โงเค้างหน่ก็วังวางวันนี้จม่วงเพิ่นปิดเนบอกความไม้เพิ่นกูนะกูัโเพิ่นจะเก็บกูเนาะกาะว่ากัเวนดดจะเที่ยวแม่บอนี่ไม่ม่ข้อบริซัตยัง ไอ้ไอ้ฉันไอ้เกดบอกมาเดีจะคล้องเราอยู่บ้างเคงท้ายอันนี้ม่นจะคล้องเราท้ายมาหอานนี่จะคล้องโอ้สว่างชิปโมงกลางคืนเพิ่นจะเก็บกูเต็มแต่ประสมฮะมีแขงไรแต่หันนั่งแต่ว่าทุกคนต้องแตเมียนมาเธอเป็นระเบียบเรียบร้อยเมียนสะอาดสะอ่มเบิร์ดเอ็ดคืออยู่ร่วงผาบางเนาะโอ้แบบว่าโต๊ะตังเท่าดิเก็บเ้วยคนเมื่อเบิดคนเมื่อเบิดทุกอย่างเนี่เป็นคนเมื่อเบิดคนเมื่อคนมา คนไหนขายะท่่กันไอ้ขายีนกันไอ้หายางแค่ก็ดีนคนทางไหนเพิ่นมากินเอื่ยคนคิวรถบอดูว่าทัวไปกับทัวไปฝรั่งมากินสปาเกตตีมาขีเมาส่วนไหนฝรั่งกระจับมักมาเที่ยวหน่ะเด็ฝรั่งมาถี่มามาผักิ้วม้วงเห็เนาะห้เห็บปักเศษเนี่ยเอเมอเวียงฝรั่งนี่มามากินกับคนปักเซษเอาเดี๋ยวเราคอเวียนเน่ยเ็ดมาตะลึงเนี่ข้าวผัดถกงใหญ่เบ้อไรเดี๋ยวนีเยหาย่างหัน พ่อไ,ได้ไขายน,นี่ดูโซบูซินเจมพาร์ทได้สนิทนี่ยใครรู้ก็ได้ไขายส่วนได้เมนูขาเพิ่นมาขืนคิวรถเมนูมะขืนรถแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้หันแต่ว่าตอนนี้ดูซื้อว่าคนอยู่ในตัวเมืองนี่มากมาเที่ยวบ่กด้วว่าจังไรข้าวันหูปนัยมีทุกอย่างเลยขายขายทุกอย่างเลยเด้อเนี่ มีน้ำแข็งไซส์ก็มีไ่ขาดสิปินหาหนอาเอาวะนี่ยปินหาด่าไว้แท่ตายมีแต่อีหยังกระเบิดอีหยังกระเบิดเดอ้อายดีแห้ง<อ>ทุกคนรถเมย์พว่วงออกจากสถานีไปเนาะไมค์คอมว่าคิวรถบากเซไปซูนครหรวงเวียงจันทร์กำลังเดินทางออกไปตอนนี้กำลังแปดมุ่งขึง ออกไปอ่าประมาณส่วนนี้ถือว่าเส้นทางมันบกค่อยดีประมาณอยู่สิบเอ็ดมุมถือว่าสิบมุมเราอันนั้นพอดเนาะพอดนอะแล้วคอนบวงเวียนจันทร์วว้จังสีสันอ่าก็ถือว่ามาเบิงนเนเ่ง BBQ กไล่เนาะคล้ายปิ้งบาร์บีคิวก็มีเด้อทุกคนเด้อบาร์บีคิวใหม่ๆแซ่บๆมาเที่ยวสุ่มไล่อ่ะแม่ค่ะแม่ค่ะปากหวานไปเลย ปีกใหม่ๆนะมีหมากใหม่นําเด้อจะมีบอลนางกินเนาะทุกคนถามทุกคนซื้อซื้อยูฮันฮันนี่บอลไรกับยาดูค่ะไอ้บอลนี่จะเป็นบอลธิว่าสําหรับธิว่าบอลธิว่าทุกคนธิว่ามานนางกินได้เด้ออ่ะห่านได้ก่อนโวยห่นได้ก่อนมีแมน อยู่แคมของเด้ออยู่ทาสารค้ำอยู่บอลเขาจะจัดงานบูชงเงือเนาะคือว่าโอ๊ยบรรยากาศแบบว่ามวลแห้งเนาะคือว่าคึกคือเราจะซาผู้แรกที่ยังบุท่านมากไห่มาหลายพว่าอยู่นี่จะมีบอลเต็นท้ายเครื่องนะจะมีเป็นแบบว่าบอลเขาจะบอกให้เปิดไห้แบบว่าทุกคนแบบว่าแต่มาค้ายเครื่องเป็นแบบว่าเศรษฐกิจขอบขั้วเศรษฐกิจอันนี้ ผู้ัลิวัว่์นนใจอย่างว่าข้ายเคออรือองบววัตชิเป็นข้องกินข้องใสอีท่ยงต่างๆมาหลายเ้ยทุกคนพ,อ,พอชิมด้เลยอาเดสิกิน,นยังแบ